สวัสดีเพื่อนๆชาวเด็กทุกคนครับผมกัปตันพีบาสีครับแล้วก็นี่คลิปเปิดใจคลิปที่ 24 แล้วเพิ่งจบกันไปหมาดๆเลยฮะสงกรานต์ไปเล่น3ใครไปเล่น3วันบ้างผมไปเล่นวันเดียวเองวันที่15ครับวันอื่นขี้เกียจเพื่อนไปเที่ยวต่างจังหวัดหมดเลยกลับมาวันที่15ก็รวมแก๊งใหม่พอดีครับก็ วันที่15เนี่ยผมไปเล่นที่สยามประมาณเที่ยงบ่ายๆอย่างเงี้ย ก็พอมาบ่าย3ค่อยไปเล่นสีลมต่อก็สยามเนี่ยแบบรู้สึกผู้ดีนะแบบยิงแบบปิ้ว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  แบบสบายใจพอมาสีลมครับ ตุ้ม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  โปะแป้งกันเละไปหมดฮะไอ้แป้งเนี่ยสีลมเขาเล่นแป้งใช่ไหมโปะไปโปะมาครับคือหน้าผมเนี่ย ก็บางคนเขาแปะปกติมีหน้าก็ใหญ่นะ ไม่รู้ทำไมบางคนชอบมาปะแว่นอะแว่นอย่างเงี้ย ปุ๊บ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 ผมก็ต้องปาดปาดปาดรำคาญมากเลยคือหน้าก็ใหญ่ไม่ยอมแปะหน้ามาปะแว่น งงแล้วก็ตอนเย็นครับคนเยอะ พอคนเยอะของขายก็จะเยอะใช่ไหม จะมีแบบ เดินอยู่ ปะไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งคล้ายๆเป็นกลุ่มเลยฮะอ้าวแปะแปะแปะลุมแปะคนเดียวฮะลุมแปะปุ๊บเต็มหน้าพอหน้าเลยปุ๊บเดินไป2 เมตรครับอีกไม่กี่เมตรเองผ้าเช็ดหน้าลูกผ้าเช็ดหน้า5 บาทผ้าเช็ดหน้า5 บาทคือ เป็นกลุ่มเดียวกันใช่ไหมเนี่ยลงมาลุมแปะก่อนแล้วก็ขายผ้าเช็ดหน้าอีกกี่เมตรในใกล้ๆเนี่ยแล้วก็ มีแบบขาย ไม่มีขายเบียร์ขายเหล้าใช่ไหมไม่มีกฎหมายเขาห้ามไม่มีเลยใช่ไหมเรื่องนี้ไม่พูดถึงดีกว่าเราก็พูดถึง มันจะมีขายพวกน้ำเย็นน้ำอัดลมแล้วกันฮะอย่างนี้ใช่ไหมเย็นๆแล้วก็แบบมีขายน้ำเย็น เหมือนจะมีโปรโมชั่นทดลองใช้ก่อนครับน้ำเย็นๆลูกน้ำเย็นสาดสาดคำถามจะสาดทำไมคุณหนาวเข้าใจป่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยอารมณ์ขึ้นไปหน่อยฮะเดี๋ยว <laughs> คือจะสาดทำไมคุณรู้ว่าเย็นมันจะสาดทำไมคุณหนาวเข้าใจไหมคือแบบเดินกันแน่นๆนะฮะแล้วแบบสาดน้ำเย็นอย่างเงี้ยดิ้นน่ะดิ้นอยู่แบบอยู่อึดอัดอึดอัดอย่างเงี้ยโอ้โหหนาวมากไม่ชอบเลยครับแต่มันก็มันดีเหมือนกันครับสีลม ปีนี้ไปเล่นวันเดียวเดี๋ยวก็มันถึงใจครับแล้วก็อย่าลืมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันด้วยกล้อง มืดละ <laughs> อย่าลืมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันด้วยครับก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับได้มือเดียวอีกมือหนึ่งจับกล้องอยู่นะครับ